สำหรับความคาดหวังในสนามนี้แต่ที่สนามนี้ก็คือเป็นเหมือนสนามหลังบ้านของเราเลย อยากจะจบในอันดับที่ดีที่สุดคืออันดับหนึ่งครับ
รถคันนี้เราเพิ่งสร้างขึ้นมา ได้พัฒนามาจนถึงจุดหนึ่งแล้ว ได้แรงม้าเพิ่มขึ้นนะครับทำให้เวลาตอนนี้เราเร็วที่สุด รู้สึกตื่นเต้นมากว่าเราเร็วพอหรือยัง เรายังมีเวลาที่จะทำเวลาให้เร็วกว่าคู่แข่งเราไหม
ก็สำหรับผลงานทั้งสองวันนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆครับ เพราะว่า จบในอันดับที่หนึ่งทั้งสองวัน ก็ประสบความสำเร็จมากๆครับ
มันมากกับการแข่งขันในวันนี้เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยผลัดกันขึ้นผลัดกันลง ว่ามีช่วงยูเทิร์นหลังเขาเนี่ยคันหน้าเขาความเร็วเนี่ยน้อยกว่าเราแต่เหมือนพอจะแซงปุ๊บคันหน้าเขาเบรกเราก็หลบไม่ทันแต่ชนแบบ แตะนิดนึง qualify อันดับที่เก้านะคะแล้วก็จบอันดับที่หกนะคะในรุ่นก็เกมการแข่งขันในวันนี้สนุกมากๆค่ะ